สวัสดีครับ ผมบิวกิ้นพุทธิพงศ์นะครับผม อันนี้เป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับ หลังจากที่ EP 1เนี่ยเราเล่าถึงที่มาจุดเริ่มต้น แล้วก็เส้นทางระหว่างทาง แล้วก็ involvement ของผมกับแบรนด์ที่ผมทำอะไรมาบ้าง มีการพัฒนาอะไรมาบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ ส่วนวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าถึง detail ของ Product ของเราก็คือเจ้า WITAL B Plus เนี่ยว่ามีอะไรบ้าง แล้วสิ่งที่มันอยู่ใน WITAL B Plus เนี่ยมันมีความพิเศษยังไง แล้วมันมีความใหม่ยังไง ความเป็นมาและฟังก์ชันของสารแต่ละตัวโดยละเอียดว่ากินไปแล้วจะได้อะไร ก็จะประกอบด้วยหลักๆเลยก็คือสารสกัดจากใบเสจของแบรนด์ Cognivia นะครับผม แล้วก็จะมีวิตามิน B รวมก็จะประกอบด้วยวิตามิน B1 2 3 5 6 แล้วก็ 12 ครับผม แล้วก็จะมี zinc ใบแปะก๊วย สารสกัดชาเขียว L-Carnitine แล้วก็ L-Arginine ด้วยครับ ตัวแรกเนี่ยผมขอพูดถึงเจ้าสารสกัดใบเสจจากแบรนด์ Cognivia ก่อนเลยแล้วกัน เพราะว่าอย่างที่เราพูดมาตลอดว่าตัวนี้ก็คือเหมือนเป็น Hero Ingredient ของเราเลยว่ามันเป็นความพิเศษแล้วมันคือนวัตกรรมที่เราพยายามจะสร้างความแตกต่างให้กับตัว Product ของเราตัวนี้นะครับผมทำไมถึงต้องเป็นสารสกัดจากใบเสจสารสกัดจากใบเสจของแบรนด์ Cognivia เนี่ยคือการผสมระหว่างน้ำมันใบเสจออร์แกนิกจากสเปนกับใบเสจการ์เด้นออร์แกนิกมาผสมกัน แล้วมันมี research ที่พูดว่าการผสมผสานของ 2 ตัวนี้มันจะช่วยทำให้การพัฒนาสมรรถนะของความจำเนี่ยมันดียิ่งขึ้นกว่าการมีแค่ตัวใดตัวหนึ่งครับ ต่อไปเราจะไปพูดถึงเรื่อง proof หรือว่า research ที่เกี่ยวกับตัวสารสกัดตัวนี้บ้างดีกว่านะครับผม มันมี research ตัวหนึ่งที่ทำโดย Northumbria University นะครับในอังกฤษได้ทำ clinical study เนี่ยเกี่ยวกับสารสกัดตัวนี้นะครับ ก็คือมีผู้เข้าร่วมทดลองเนี่ยทั้งหมด 94 คน โดยแบ่งเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มหนึ่งเนี่ยจะได้รับสารสกัดใบเสจจากแบรนด์ Cognivia ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็คือได้รับยาหลอกนะครับผม ผลลัพธ์เนี่ยมันออกมาว่าคนที่ได้รับสารสกัดเนี่ยมีประสิทธิภาพในความจำเนี่ยดีขึ้นทั้งในระยะสั้นและก็ระยะยาวนะครับ หลังจากที่ได้รับสารสกัดผ่านไป 28 วันเนี่ยพบว่าคนที่ได้รับสารสกัดเนี่ยมีประสิทธิภาพในความจำคงที่ ส่วนกลุ่มที่ได้รับยาหลอกเนี่ยมีประสิทธิภาพในความจำเนี่ยลดลงถึง 10.7% นะครับผม หน้าที่ของสารประกอบแต่ละตัวที่อยู่ใน WITAL B Plus แต่ละตัวเนี่ยพอที่เรากินมันเข้าไปแล้วเนี่ยมันเข้าไปทำหน้าที่อะไร มันไปทำปฏิกิริยายังไง แล้วมันทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมันมีพัฒนาการยังไงนะครับ เริ่มที่ตัวแรกเลยก็คือสารสกัดใบเสจจาก Cognivia นะครับผมต้องพูดก่อนว่าจริงๆเราเรื่องของความจำของเราเนี่ยมันเกี่ยวกับการสื่อประสาท ยิ่งเราสื่อประสาทได้ดี ก็จะยิ่งทำให้เรามีความจำที่ดีขึ้นนะครับผมเจ้าสารสกัดใบเสจตัวนี้จะเข้าไปเพิ่มประสิทธิภาพในการสื่อประสาทของเรานะครับผมโดยการสร้างไซแนปเพิ่มขึ้น แล้วก็ทำให้ไซแนปที่มีอยู่แล้วเนี่ยมันแข็งแรงยิ่งขึ้นและทำงานได้ดียิ่งขึ้น เลยทำให้การสื่อประสาทของเราเนี่ยสื่อประสาทได้ดียิ่งขึ้น ก็เลยส่งผลให้เราเนี่ยมีความจำที่ดียิ่งขึ้นครับผม นอกจากจะช่วยเรื่องสมองแล้ว WITAL B Plus ยังช่วยเรื่องความ smart ด้วยนะครับ เพราะว่าเรามี zinc ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นสารสารพัดประโยชน์เลย โดย zinc เนี่ยจะไปช่วยในเรื่องของการสังเคราะห์โปรตีนแล้วก็คอลลาเจนนะครับ แล้วก็ยังต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยครับ วิตามิน B6 หรือไพริดอกซีนนะครับ แล้วก็วิตามิน B12 หรือโคบาลามีน ก็จะช่วยในเรื่องของระบบประสาทแล้วก็สมองนะครับ แล้วก็ยังช่วยร่างกายเนี่ยให้ได้รับพลังงานจากเมตาบอลิซึมได้อย่างปกติ แล้วก็ช่วยในเรื่องระบบภูมิคุ้มกันครับ ต่อมาคือวิตามิน B1 หรือว่าไทอามีนนะครับ มี ส่วนสำคัญในเรื่องของระบบประสาทและก็ระบบกล้ามเนื้อนะครับ โดยฟังก์ชันของมันก็คือการที่จะไปช่วยในเรื่องของการนำกระแสความรู้สึกของเส้นประสาท แล้วก็ยังป้องกันอาการเหน็บชากับร่างกายเราด้วยครับ จริงๆผมรู้สึกว่าเวลาที่เราทำงานแล้วเรารู้สึกว่าเรา work กับอะไรที่เราใช้สมองเยอะๆผมรู้สึกว่านอกจาก physical ของเราร่างกายที่เราเหนื่อยแล้วอะอีกอย่างหนึ่งที่เราเหนื่อยมากก็คือสมอง คือเรารู้สึกว่าเวลาที่เราคิดอะไรเยอะโฟกัสกับอะไรนานๆเนี่ยพอเราไปทำอย่างอื่นต่อเรารู้สึกว่าเหมือนสมองเรามันล้าแล้วเราไม่สามารถ concentrate กับมันได้ 100% อะไรเงี้ยครับบางทีเราโฟกัสกับสิ่งนี้แล้วเราคิดออกแค่นี้แต่จริงๆแล้วพอเราได้พักมันอีกสักพักหนึ่งอะพอเรากลับมาทำสิ่งเดิมเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมวันนั้นเราถึงคิดสิ่งนี้ไม่ออกพอมองย้อนไปอ๋อจริงๆเพราะวันนั้นน่ะจริงๆสมองเราไม่พร้อมกับการทำงานในวันนั้นจริงๆอะไรเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าเรื่องบางอย่างอะถึงร่างกายเราเหนื่อยแต่เราอยากรู้สึกว่าเราอยากจะทำให้สมองของเราอะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในระยะเวลาที่มันต่อเนื่องอะไรเงี้ยครับผมก็เลยลองไปปรึกษากับทีม R&D ว่ามีอะไรที่มันจะเป็นเหมือนตัวที่เสริมช่วยสร้างพลังงานแล้วก็ทำให้เราอะใช้สมองได้นานขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผมก็เลย work กันไป work กันมาแล้วก็เนี่ยได้เป็นสารประกอบเท่าที่บอกมาครับ ครับผมก็เรียกได้ว่าให้ข้อมูลเบื้องต้นแล้วกันว่าจริงๆแล้วการที่เรากิน WITAL B Plus เนี่ยมันจะไปช่วยอะไรยังไงบ้างนะครับผมก็สนุกสนุกนะถามว่าโอ้โหข้อมูลเยอะขนาดนี้ทั้งเรื่องของ Research ทั้งเรื่องของประโยชน์อะไรเงี้ยจำได้ยังไงโธ่พ่อคุณ นี่ไง WITAL B Plus Sage ไงจำแม่นขึ้นใจเลยบทแค่นี้กระจอกมากครับสำหรับผมพูดได้เป็นวันจำได้เป็นเล่มคือแค่นี้ดีกว่าคือมันดีจริงนะครับ
สำหรับใครที่สนใจเรากำลังจะเปิดพรีออเดอร์วันที่ 21 กันยายนนี้ ทางเว็บไซต์ witalthailand.com
มาลองพิสูจน์เจ้า WITAL B Plus Sage กันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ